ช่วงนี้ค่ะเราจะมาติดตามความเป็นมาเป็นไปแล้วก็ผลตอบรับนะคะกับซาลาเปาลูกใหญ่ไข่แดงสูตรโบราณสะเดาเบาเก่าซึ่งวันนี้ค่ะเราจะได้รับเกียรติพูดคุยนะคะกับท่านแรกค่ะนางพัฒนาชินพงศ์ดูแลเป็นเจ้าของซาลาเปาลูกใหญ่ไข่แดงสูตรโบราณสะเดาค่ะแล้วก็อีกท่านค่ะคุณบุษราส่วนแก้วเป็นเจ้าของร้านซาลาเปาลูกใหญ่ไข่แดงสูตรโบราณสะเดาเหมือนกันนะคะนี่ต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่รายการนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้คุณคุณแม่แอด
นี่ แม่แอดแล้วก็พี่อาร์มเราเรียกสั้นๆจะได้สร้างความใกล้ชิดเข้าไว้เพื่อว่าต่อไปผ่านไปผ่านมาสะเดาเราจะได้ไปแวะชิมกันบ่อยๆใช่ไหม
คุณพี่อาร์มอ่า ใช่และนี่คือซ่องฐานที่ผลิตซาลาเปาลูกใหญ่แน่นๆแบบนี้ของสะเดาใช
อย่างที่เราเห็นไงโอ้โหก้อนเอิญค่ะข้อถามเทมาเทไปของกับแม่แอดก็เลยว่านี่อยากให้เหล่าถึงความเทมาเทไปของซาลาเปาสูตรโบราณสะเดาเนี่ยค่ะว่าเรามีเทมาเทไปมันถือว่าจะได้มาเป็นตรงนี้ค่ะแม่
่
ตอนเด็กๆคืออายุสิบห้าปีอันคุณยายก็เป็นคนชอบทำอาหารนะสมัยก่อนพอคุณยายลูกเยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็ชอบทำอาหารทำขนมทำอะไรยายจะไม่ ไม่ค่อยสื่อจะทำอะไรก็ลูกลูกทุกคนของยายสิบสองคนจะชอบทำอาหาร
อืม อืม
<laughs> ถึงกับฝึกทำยายก็มีสื่อเขาสื่อมอแต่ว่าสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีนะแต่ว่ามันไม่ติดนั้น
ค่ะ
ครับ
ถึงมายายทำนุ่มปังมันทำอะไรมันก็เลยฝึกทำทำมาเป็นแบบ
เป็นซาลาเปา
ซาลาเปาค่ะ
อืมเสี่ยงว่าแม่แอดเนี่ยเปิดร้านอาหารตามสั่งด้วยเหมือนกัน
ค่ะเปิดร้านอาหารตามสั่ง
ค่ะ
ที่เด็กก็ขายแต่ลูกเหล็กก่อนถึงเนี่ยมันมีช่วงแต่ว่าเศรษฐกิจมันแย่ใช่ไหมแต่ที่ร้านนั้นมันจะมีพวกรถจอดสิบล้อเลยก็จะก็จะบ่นว่าเออป้าเออของแพงจังเหลียวแคบยีไปทำงานต้องกินข้าวไหมกินนมปลาไม่แหลกท้องไว้ก็มาเอี่ยม
ครับ
อืม
<laughs> ได้นี่แหละขึ้นมาก็ทำลูกใหญ่ขึ้นมา
ครับ
โอ้นี่อย่างที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะก็เลยกลายเป็นเทมาเทไปของซาลาเปาลูกใหญ่
ค่ะ ทำลูกใหญ่ขึ้นมาค่ะ ค่ะ
ลูกแหลกเนี่ยกินส้มน้อยก็ไม่พอ
ไม่เอม
ค่ะ
ก็เลยปรับขึ้นมาให้เป็นลูกใหญ่กินลูกเดียวก็คือเอ็มมันกินข้าวไปแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเสี่ยงว่ามันได้สะดวกรวดเร็วด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะเขาคือบอกเขาไปทำงานเขาทำเวลาก็
ครับ
อืม
ถือปกไปเลย
อ
อืม
<laughs> ไม่ต้องนั่ง
ืม
แม่แอดกับร่วมร่วมเอ่อลองบอกระยะเวลามาจากบวกตั้งแต่สูตรตั้งแต่เริ่มต้นแต่ตอนรับคุณยายใช่ไหมครับ
เริ่มค่ะคือคือที่แรกที่แรกกันยายก็ไม่ได้เน้นซาลาเปามากยายจะทำทุกอย่าง
อืม
ครับ
ค่ะ
เข้ามาแต่ว่าพอว่าก็พอไป เริ่มมีครอบครัวก็เลยดัดแปลงแต่ทำมาเรื่อยๆ
อืม
ทำมาแต่ว่ามาทำนักก็ช่วงอายุสามสิบบ้า
ครับ
ค่ะ
ก็มาที่แรกก็ขายลูกเหล็กก่อน
ครับ
อืม
ก็มาเหมือนที่บอกว่าพอเศรษฐกิจมันแย่ถึงมันมีจุดคิดขึ้นมาว่าผันปลือที่ให้ต้องว่าให้ลูกค้าได้สะดวกได้ซื้อง่าย ก็เลยทำลูกใหญ่
อื
อืม
ทำลูกใหญ่ขึ้นมาค่ะ
มอืมที่นี่ข้อถามพี่อาร์มค่ะว่าทำไมเราถึงเลือกที่ว่าจะทำซาลาเปาสูตรอ่าเป็นไข่แดงหมูสับแบบนี้อะคะ
ค่ะ เพราะว่า มันไม่มีมันไม่ซ้ำไข่อะค่ะสมัยก่อนมันจะไม่มีไข่แดงเข้มเขา
ครับ
อืม
จะยังไม่เป็นที่นิยมกันเราก็เลยเอามาดัดแปลงให้มันแตกต่างจากเจ้าอื่นค่ะก็เลยเอานำมาเป็นไส้อย่างเงี้ยค่ะมันไส้หมูแดงของเราก็จะเป็นหมูแดงล้วนไร้มัน
อืม อืม
ไม่
หมูแดงล้วนไร้มัน
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็จะมีส่วนผสมของหมูยองแต่ของเราไม่มี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อื ตอนนี้ด่าแรงถึงเนี่ยซาลาเปาของร้านเราเนี่ยมีกี่สูตรมีอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะมีสูตรหมูสับไข่เค็มหมูแดงไข่เค็มแล้วก็มีลูกแหลกจะเป็นหมูสับไข่ต้มหมูแดงล้วนค่ะแล้วแล้วก็จะมีบะจ่างไข่เค็มกับขนมจีบ
อ๋อ อื
อืมอย่างที่
ค่ะ
ม
เห็นในภาพตอนนี้เลยก็คือทรายแน่นๆและก็ทำกันมานานนะครอบครัวนี้เป็นธุรกิจ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ครอบครัวใช่ไหมครับตั้งแต่คุณยายของอ่าคุณ
เป็นค่ะธุรกิจครอบครัว
ต้อง
คุณแม่
อืม
ของแม่แอดอ่าจนถึงมาถึงแม่แอดจนถึงพี่อาร์มตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บวกระยะเวลาแล้วกี่ปี
ที่ทำมาเนี่ยค่ะ
อืมจ้า
ห้าสิบปีกว่าแล้วนะคะ
ห้าสิบปีว้า
ห้าสิบปี
ค่ะห้าสิบปีนี่คือแต่ว่ามันยังไม่ปังมากนะเด็กๆไม่ไหม
โอ้โห ค่ะนี่ยังไม่
ใช้คำ
นะมันจะ
ปัง
ว่าปังนะใช้คำว่าปัง
คือ คือตอนแรกๆยังไม่ปังเพิ่งจะมาเนี่ยหลังๆมาเนี่ย
ครับ
หลังๆมาปัง
ค่ะ
ค่ะ
ถามเลยทีนี้มันปังมันปลือคะ
มันเริ่มจากลูกค้าค่ะปากต่อปาก
ปากต่อปาก
ครับ
อืม
พอปากต่อปากถึงมีลูกค้ามาชวนแบบเขาเป็นลูกค้าประจำซื้อประจำซึ่งเขาก็แนะนำว่าเนี่ยสินค้าของคุณอ่ะมันดีนะเพราะว่าเขาชอบมาก
อืม
คุณลองเอาไปขึ้นทะเบียนโอท็อปสิ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยเป็นแนวคิดอะค่ะว่าเออฉันจะลองไปขึ้นทะเบียนโอท็อปพอไปขึ้นทะเบียนโอท็อปก็ได้ความเมตตาจากโอท็อปอำเภอสะเดาก็สนใจสินค้าซึ่งก็ส่งมาออกบูธ
ครับ
อืม
ในงานโอท็อปที่มอเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เลย กระแสตอบรับดีมากจากจากที่เราขายได้อยู่วันหนึ่งหน้าร้านก็คือหลักร้อยหลักพันเพราะว่าว่าออกบูธเราก็ได้เยอะขึ้น
เปิดไป
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมและ
ก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าของเราอยู่ในสินค้ากลุ่มโอท็อปหรือยังคะ
อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ เป็นสินค้าโอท็อปของสะเดาลาวโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่
แสดงว่าตอนนี้ฐานแรงถึงเนี่ยหน้าร้านของเราทำค่ายต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่ลูกได้คะ
หน้าร้านจะอยู่ที่สามร้อยถึงห้าร้อยลูกอะค่ะ
เริ่มเปิดตั้งแต่ตีเลยว่า
เปิดหกโมงเช้านะคะจนถึงช่วงบ่าย
หกโมงเช้าคือ
ช่วงบ่ายๆก็มัดแล้ว
ๆค่ะ
ค่ะ
โอ้โหถือว่ารวดเร็วมากๆนะเบ้ากาว
อาจจะถามเรื่องการตลาดออกไปในพี่อาร์มจะเป็นคนจัดการเรื่องดูแลตอนนี้มี
จ้า
ใช่ค่ะ
การบริหารจัดการเป็นพลือมั้งครับพี่อาร์ม
การตลาดตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยค่ะเพราะว่าลูกค้าปากต่อปาก
อืม
กันเองเหมือนเวลาเราไปออกบูธก็ลูกค้าก็จะชิมเลยอ่ะอันนี้สะเดาใช่ไหม
ครับ
อืม
อ่าแบบนี้ลูกค้าก็จะรู้ค่ะเขาเห็นสีแปลงเขาก็จะรู้แล้วว่านี่คือของสะเดา
อืม
อ๋อเสี่ยงว่าแม่แอดขาสูตรเด็ดของเราเนี่ยคือโยเทเปลงเ
ค่ะ
อยู่
ป็นมันผืน
แป้งค่ะ
ที่แปลง
ค่ะเบือ
แป้งคือขั้นตอนการทำแป้งนี่แม่จะเป็นคนที่ว่าร่อนแป้งทุกครั้งร่อนสองครั้งหรือซ้ำ
รอนส่งขัง
ค่ะ ร่อนสองครั้งมันจะให้มันจะครับแบบฟองอากาศหรือว่าไอ้ความชื้นบางทีแป้งจะเป็นเม็ดมันจะทำให้เนื้อแป้งจะไม่เนียนออกมา
อ๋
ครับ
ค่ะ
ซึ่งสีของแปลงอย่างที่ผมเห็นก็คือไม่ใช่สีขาวไม่ใช่
อ ใช่
ค่ะไม่ไม่ข้าวเลย
สีแบบขาวเลยอะ
มันออกนวลๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืมมันก็เลยแตกต่างจากที่อื่นแล้วก็เนื้อแป้งเสี่ยงว่าก็คือพันผืนนั้นเหนียวนึบอะไรยังไงนะแม่
จะจะแน่นแน่นหนึบหนึบ
นุบนิ่ม หนึบนิ่ม
อ๋อ
แน่นๆหนึบๆนิ่ม
ค่ะ นิ่ม
โอ้โ
ๆรวมๆ
หนึบ
ห
กันอยู่ที่อันเดียว
จะจะนึบเลยก็นิ่มค่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่แล้ว
ที่นี่คุณแม่คัดสรรวัตถุดิบผืนนะครับในการที่จะมาใส่ในนุ่มเปล่าหนึ่งอันเนี่ยครับ
นิ่มหนึบ ขัดสันผืนนุ่มปลาหมูเอจะไม่เอาหมูบดทองสลัดจะบดเอง
ครับ
บอสเอ็งอันลาว
ทุก บดเองค่ะ คือเราบดเองเมื่อเหมือน ไอเนื้อแดงเนื้อไส้หมูแดงนี่จะเอาเนื้อสันล้วน
ครับ
ไอหมูนูจะเป็นหมูสันติดมันนิดๆแต่
อืม ค่ะ
อืม
นิดเดียวเพราะว่าทำไม่ได้มันจะแข็งนะ
อื
ครับ
จะนิดเดียวค่ะ
มนี่แล้วก็แล้วในส่วนของไข่ล่ะคะเรามีการคัดเลือกไข่มันปือเรียกว่ามีทั้งไข่ต้มไข่แดง
ค่ะไอไอลูกเหล็กมันเป็นไข่ต้มแต่ว่าไส้คนละรสชาติกันมันจะมีผักมันจะมีพวก ผักผสมด้วยแต่ว่าไอ้
ครับ
อ๋อ
ลูกใหญ่นี่จะมีแค่ต้นหอม
ค่ะ
อืม
นิดหน่อยผักลูกใหญ่จะหมูเน่นหมูมาก
อืม อืม
แต่ลูกเหล็กจะเป็นไข่ต้ม
อืม
ลูกใหญ่จะเป็นไข่เค็ม
อ
อืมืทีนี้ข้อท้ามนี้นะครับคุณแม่ก็คือตอนเนี้ยการผลิตก็คือยังเป็นในรูปแบบของครัวเรือน
ม
ครอบครัวค่ะ
ผลิตวันละห้าร้อยเลยครับ
อืม
ห้าห้าร้อย
ค่ะใช่
ทำเองกันหมดเลยไหมครับ
ทำเอง
ใช่ค่ะ
ถูกขั้นตอนตั้งแต่
ใช่
ค่ะ
ขั้นตอนการเลือกเลยไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะทำเองทุกอย่าง
ขั้นตอน ทำเองทุกอย่างเลย
อืมแล้วก็เสี่ยงว่าวันก่อนเนี่ยท่านอนุทินลงพื้นที่มาจังหวัด
ใช
songkhla ขอ่งเราในวันนั้นเนี่ยเสี่ยงว่าทันเมานุ่มเป้าของเราเหมือนกันเรารู้สึกเป็นปรือบางคะ
ค่ะ วันนั้นตื่นเต้นมากเลยค่ะดีใจมากเลยซึ่งก็สินค้ามีเท่าไหร่ก็คือไม่พอเลยค่ะกระแสตอบรับดีมากท่านนายท่านอนุทินท่านนายอำเภอ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
หน่วยงานหลายหน่วยงานก็คือติดต่อ
เข้ามา
เยอะเลยค่ะใช
ทันชิมตรงนั้นเลยไหมคะ
่ ใช่ค่ะ
มีเล้งอะไรถึงเราบ้างไหม
ท่านก็ชมนะคะว่าสินค้าก็คือ รสชาติดีอร่อยค่ะ
ครับ
อืมนี่ก็เลยถือว่าเป็นการการันตีจากท่านอนุทินเลยได้เข้าลงพื้นที่มาถึง
ใช่ค่ะ
songkhla แล้วก็ได้มาชิมเองนะคะก็ถือว่าเป็นกระแสตอบรับที่ดีด้วยเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เกิดขึ้นจากการดูแลเอาใจใส่ตอนนี้มีการรักษามาตรฐานปันปรือมั้งครับหรือว่าต้องให้คุณแม่ทำหรือว่าต้องรักษาไว้ได้
ค่ะ แม่เป็นคนผลิตทุกครั้งจะต้องชั่ง
อืม
อ๋อ
ทุกก้อนจะต้องชั่งหมด
ค่ะอืมก็คือมีการตวงกันชัง
ชั่ง ค่ะ ชั่งแป้งชั่งทรายทุกอย่าง
ค่ะ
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 แม่หลายฟังอีกครับว่าตอนเนี้ยกระบวนการผลิตเนี่ยครับเราใช้วิธีมันหรือใช้เครื่องมั่งหรือว่าใช้มือเหมือนเดิม
ก็แต่ก่อนเริ่มต้นก็ใช้มือนะใช้มืออยู่หลายปีถึงช่วงหลังนี้ก็เรียกความจราต้องใช้เครื่อง
อืม
<laughs> ด้วยความจราต้องใช้เครื่องเครื่องตีแป้งตีแป้งแต่ว่าปั้นมือ
อืม ปั้นมือ
ค่ะ ใช้
ปั้นกัน
อืม
เครื่องเครื่อง
กี่คนครับตอนนี้
ปั้นกันสามคนค่ะ
สามคนในทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นลูกหมดเลยไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะพ่อแม่ลูกปันกันสามคนบางวัน
พ่อแม่ลูก
อ๋อ
บางวันที่ออเดอร์เยอะก็จะมีจ้างคนในชุมชนมาช่วยบ้างค่ะ
จ้างเด็กมา
ค่ะ
เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน
เออถือเป็นอย่างที่ดีมากๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ตอนนี้แฟนค้าของเราก็คงอยากรู้แล้วในส่วนของราคาอยากจะให้พี่อาร์มได้แลงสักนิดหนึ่งว่าราคาซาลาเปาเนี่ยมีราคาอะไรพันผือยังไงบ้างคะ
ลูกใหญ่นี่นะคะจะจำได้ลูกทีละห้าสิบบาทค่ะลูกเล็กก็จะลูกละยี่สิบห้าบาทส่วนบะจ่างไข่เค็มก็ห้าสิบบาท
อืม
ขนมจีบก็ไม้ละยี่สิบห้าบาทค่ะ
อืมนี่ขนมจีบเบ้า
ขนมจีบขนมจีบหมู
ใช
กาว
เหมือนกัน่นะครับ
อืมอยากจะให้เบ้ากาลองชิมแล้วแหละลองชิมไปพางเพราะว่าเดี๋ยวเวลาของเรามันหมดเร็วคนก็อาจจะไม่เห็นทรายเอาเริ่มต้นกันเทซาลาเปาก่อนอันนี้เป็นซาลาเปาหลกเย้ยว่าธรรมดาค่ะ
อันนี้ลูกแหลกค่ะ
ทำมาเลือดค่ะ
อันนี้อันนี้ลูกแหลก
นี่หลกเหล็กนะเบ้ากาวค่ะเอาเท้าหน้าเศร้าหน่อยมาเนี่ยยัง
นี่ขนาดลูกแหลกนะ
โลกแรกแต่ว่าโลกย้ายหนูเบ้ากาวอยากจะให้อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นหมากๆเลยนะคะมันมีความแตกต่างกันมากๆยิบได้ไหมสักคิดนึง ลองยิบหน่วยไงมาได้เปรียบเทียบกัน
อันไหนครับพี่อาม
ลองเลย เจ้าลองหยิบมาอ่านี่น้อยใหญ่อ่ะเปรียบเทียบกันเลย
ระวังล้นระวังล้น
เออ
นี่นะคะ นี่น้อยใหญ่แล้วก็นี่น้อยหน่วยอ่ะเดี๋ยวทีมงานของเรานะคะจะโฟกัสให้ดีนะคุณผู้ชมแล่ไว้เลยนะคะเราเชิญเบ้ากาวมาเลยเป็นตัวกินเลยนะ
ครับ
โลกใหญ่เยอะที่ห้าสิบบาทใช่ไหมคะพี่
หืม
ค่ะ
อาร์มโลกเล็กเยอะที่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นถูกมากๆอืมอ่ะเช็คเนื้อให้แล่ที่
ค่ะ
เช็คเนี่ย
ข้อ ข้อข้อข้อโลกเล็กก็ได้โลกใหญ่เดี๋ยวกินไม่หมดแล้ว อ้าวเช็คแบะเลย
แบนะ
เออ <laughs> นี่
กลองเลยนะกลองเลยนะ
อืมเอาคุณผู้ชมเล่ไปนะคะ โอ้โหนี่มีควันฟุ้งด้วยเบ้าก้าว
นี่คือไส้หมูแดงครับคุณผู้ชม
แม่ค่ะอันนี้เป็นไส้หมูแดงใช่ไหมคะ
หมูแดงค่ะ
ข้างในมีอะไรบ้างครับคุณแม่
ข้างในจะมีเป็นเนื้อสันล้วนแล้วก็มีหอมใหญ่นิดหน่อย
อืมไอ้ที่มันแตกต่างจากที่อื่นเนี่ยเราคิดว่าทำไมมันถึงแตกต่างจากที่อื่นคะ
ค่ะ
พอของเราเป็นเนื้อหมูไร้มันเลยค่ะไม่มีมันผสมเป็น
ไม่มีมันค่ะ
อืม
หมูล้วนเลยค่ะแล้วก็เราจะหั่นหมูเป็นชิ้นๆเลย
อืม หั่นหมูเป็นชิ้นๆก็คือเราหั่นเองแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหหอมเบาเกาเออแคบกินตา
เราไม่ได้
หอม
อืมแคบกิน
กินไม่ได้เลยเตือน
<laughs> แต่มันหอมมากๆเลยค่ะแม่อยากจะชิมมากๆเลย นี่
เนี่ยแน่ๆก็มาแล้วแม่มีการจะต่อยอดไปสู้สายอื่นไหมเพื่อว่าคนอื่น
มีค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
จะกินมา
มีค่ะ
มีค่ะ
ช่วง เอ่อนี่กำลังจะคิดไส้ไหมอยู่ก็จะเป็นไส้ถั่วดำลาวาฟักทองลาวาแล้วก็มัสมั่นไก่เนาะ
มัสมั่นด้วย
นี่ว่ามี
มัสมั่นไก่
วันนี้วันนี้ไม่
สายแบบสายออก
ลาว
ได้เอามาเลย
ว่านๆกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีชาไทยลาวา
นะคะ
อืม
กำลังจะ
มีค่ะ
แม่ร่งเริ่มทำมัสมั่นไก่บางหรือยังคะ
เปิดตัว
ทำไปอยู่ค่ะ
ทำแล้วแต่ไม่ได้เอามาอันละ
ค่ะ
ค่ะ
เสียดายมากๆเลยนะคะ พันปรือคะบ่าวเก้า
อืม
พันปรือคะ
ลำปากยุ่ง
<laughs> นี่เต็มปากต้องบอกขนาดได้ได้กลิ่นนะได้กลิ่นก็คือแบบโอ้โหมันได้กินถึงแบบเครื่อง
อืม
ใช่ไหมเออแล้วก็หอมมากๆเลย
เครื่องหมูแดงถึงแม่เข้มข้นมากเลย
อืมเป็นการการันตีจากตัวกินนะ
แล้วก็สัมผัสก็คือยังได้มีความเป็น texture ของหมูอ่ะอยู่ข้างในอ่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นไก่หรือว่าอะไรย่องอะไรเปล่าๆไป
อ๋อ อืมนี่แตกต่างจากที่อื่นที่ได้กินใช่ไหม
อืม แตกต่างจากแบรนด์ซีเกียวมากเลย
อะไรเป็นอย่างเงี้ย <laughs> นี่ นี่มาวันนี้เนี่ยเมย์รู้สึกปันผือบางคะตอนนี้เนี่ยนุ่มอ่าทางซาลาเปาแล้วก็นุ่มจี๊บของเราเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจที่ว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้า ค่ะแล้วก็มีหน่วยงานรัฐที่เข้ามาช่วยเหลือดูแล ได้ต่อยอดไปถึงโอท็อประดับเมืองทอง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ไปไกลใช่ไหมครับตอนนี้พี่อาร์ม
ค่ะ
ค่ะ
อืมไป
ก็ไปเมืองทองค่ะ
อืมไปเมืองไปถึงเมืองทองเลย
ค่ะ
นอกเหนือจากนอกเหนือจากไข่ไข่เนียวใน songkhla แล้วเอาเบ้ากาวนี่ชักชานี่ให้ทำไมน้องเจ้าหน่อยกินเองอะนะ
ค่ะ
<laughs> มาเห็นข้างล่างก็เริ่มร่ำแล้วไม่รู้เขาทำอะไร
แคบแคบ
<laughs> กำลังงงอยู่ว่าร่ำอะไรกันอ๋อนุ่มจีบ
ใช่เลยนี่อยากให้ชิมอาหารหัวเช้าก่อนพอเหมาะกับหลายๆคนนี่ตอนนี้ค่ะเขามีถามว่าขายที่ไหนบ้างคะพี่อาร์ม
เอ่อค่ายที่อำเภอสะเดานะคะที่ร้านจะอยู่ไฟแดงบ้านไม้ค่ะตรงติดกับร้านเล่นหอเทา
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ออกงานโอท็อปภาคใต้นะคะแล้วก็ไปกรุงเทพบางอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอีเวนต์ตามแต่บางที่ลูกค้าจะโทรตามค่ะ
อืม
วันที่หนึ่งไปนคร
อืม
ค่ะ
เมื่อตอนนี้อะค่ะถ้าหากว่าอ่างานโอท็อปเทในพื้นที่
ค่ะ
songkhla เนี่ยมีที่ไหนบ้างคะที่ว่ากำลังจะถึงไกลๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ เอ่องานโอท็อปมอค่ะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะไปโอท็อปนคร
อื
ค่ะ
มโอท็อปหมอวันนี้
โอท็อปมอเอ่อจำกำหนดการไม่ได้แต่ว่าจะชายค่ะ
แต่ว่าแค่จะถึงวันใช่ไหมคะอ๋อเพื่อว่าตอนนี้เนี่ยในคนในไร่พื้นที่เนี่ยคือเขาอยากจะไปบางคนอาจจะแบบ
อ่า
ไปไม่ถึงสะเดาแสดงว่าต้องรอกิน
ได้ค่ะ โทรสั่งได้เลยค่ะตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือโทรสั่งได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
อืมเบ้ากาวชิมนุ่มจี๊บแหลกเป็นมันปรือบ้างคะ
แน่นมากเลยครับ
อะไรเนน
ไส้ข้างในเนี่ย
เอาให้คุณผู้ชมแหล่ฮิตๆนี่เนนจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าบางเจ้าเนี่ยคือมาแต่แปลง
ใช่
นี่อันนี้เนื้อแน่นมาก
อันนี้จะไม่มีแป้งค่ะ
หลุดไม่มีแป้งเลย
ๆไม่มีแป้งลาวแม่
ค่ะจะเป็น
โอ้โหนั่นหลงหันใจ
ถามคำเดียวแม่ได้อะไรมั่งนี่ที่ทำอยู่นี่
หันใจหันใจ <laughs> ได้เลย เออเขาทำเลยทำไม่ได้ค่อยดำปือได้ไหมโทษใช่ไหมแม่
คือ <laughs> ลูกค้าหลับได้เมียขาก็อยู่ได้ไง <laughs> ก็
อ
ใช่
ง่ายค่ะ
คืวามสุขของแม่ค้าคือความสุขของคนกินจ้า
ม
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นสินค้าตัวที่สองของร้านทีนี้
ใช่ครับ
มีบะจางลาวว่างนุ่มจีไปกินบะจางแล้วไปเลยบะจางบะจางเนี่ยเป็นมันหรือบางข้าวแม่ทะแล่งถึงสูตรเด็ดของเรา
บะจ่างนี้ <coughs> บะจ่างจะทำหลังจากซาลาเปาประมาณกับสิบห้าปีเลยนะซาลาเปาบะจ่างนี้
ครับ
คือมันได้ไอเดียเผื่อตอนนั้นเคยทำงานอยู่กรุงเทพ ถึงไปเดินตลาดโรงเรียนใหญ่
อืม โรงเรียนใหญ่
มันมีผู้หญิงคนหนึ่งตอนนั้นเราก็ยังเด็กอยู่เลยนะพูดถึงว่าก็เห็นดูจังแกนังค้าอยู่ในผืนไปนั่นเลย
ค่ะ
ครับ
ฝนก็ตก
อืม
<laughs> ฝนตกถึงกันนึกลบมาถึงหวนลบมา ลองออกมาทำดิ
ค่ะ
ลองทำแต่ว่าไม่ได้ซื้อของก็นะวันนั้น
อืม
ก็มาลองทำเลยถึงก็ลูกค้าตอบรับดี
อืมในตัวของบะจ่างเนี่ยเราใช้อะไรยังไงบ้างคะนี่อย่างที่เราเห็นอยู่
แต่ว่ามันมันไม่เหมือนกับที่ของกรุงเทพนะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้คือมันมีเครื่องเทศแล้วก็มีเห็ดหอมมีใบไอมีแปะก๊วยกุนเชียงค่ะไข่แดง
แปะก๊วยตัวสีเหลืองอืม สีดำๆนั่นคือเห็ดหอมใช่ไหมแม่
เห็ดหอมค่ะ
ครับ
อืมนี่นะคะถือว่ามีความหลากหลายอันนี้พี่อ้ำราคาเท่าไหร่นะคะบะจ่าง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทถูกเหมือนกันนะ
ห้าสิบบาทโอ้ใช่แล้วนะคะก็คือ
ค่ะ
คือมันได้ข้าวจานหนึ่งอะ
ถูกต้องกินแทนข้าวเหมือนอย่างเทแม่บอกว่าตอนนี้เนี่ยที่หน้าด่านั่นคือรถบรรทุกมันจอดเต็มใช่ไหม
ค่ะ ใช
ค่ะ
่ค่ะ
ถ้าหากว่า
ใช่
รอเวลาเนี่ยก็คือไปกินข้าวเอาเสียเวลาถ้าหากว่า
เสียเวลา
ค่ะ
ไข่แคบเนี่ยคืออ้าว
ก็คือ
ใช่
บะจ่างหน่วยหนึงเอามาแล้วก็ขึ้นกินก็กินแทนข้าวได้เลยอื
ค่ะ
ค่ะ
ม
ตอนนี้ครับสามว่ามีเรื่องของอ่าตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
จำหน่ายไปถึงจังหวัดไหนอะไรบันปลือมั้งครับพี่ยามหลายฟังดิ
ตอนนี้ก็จะมีในจังหวัด songkhla นะคะก็จะมีในตลาดคลองแงะร้านติ่มซำยอดหลักก็หลับไปขายค่ะซึ่งก็มีที่อยุธยา
ค่ะ โอ้
กรุงเทพก็มีค่ะแล้วก็
อืม
อืม
ตัวตัวแทนจำหน่ายก็ก็จะในทั่วภาคใต้เนี่ยค่ะเขาก็จะติดต่อไปรับไปออกงานอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าใครที่สนใจเนี่ยเขาคือเขาโทรมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือเขาสั่งแล้วเราก็ฟิตไปให้ด้วยถือคะ
ใช่ค่ะเราจะใช้วิธีการส่งห้องเย็นนะคะทำฟรีซก่อนก็ส่งกับหลอดห้องเย็นก็จะเก็บได้ค่ะเพราะว่าขนมของเรามันไม่ได้ใช้สารกันบูดนะคะเราจะ
อืม
ครับ
ใช้วิธีฟรีซ
อืม อื
อันนี้ไม่ได้ใช้ผงชูรส
ม ไม่ใช่ผงชูรส
แต่เรา
ไม่มีผงชูรสไม่มี
ได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
สารกันบูดและถึงไม่มีแป้งกันนี่นี่นี่นมจีบเนี่ยไม่มีแป้ง
ค่ะ
ของดีขนาดนี้รับตัวแทนจำหน่ายเลยไหมครับ
อืม
รับค่ะ
เรารับ <laughs> ยังรับอยู่เลยเหมือนกันนะคะ
ต้องต้องสั่งเป็นพลือครับคือจำนวนต้องเท่าไหร่ซึ่งเราอีส่งให้
ขั้นต่ำหนึ่งร้อยลูกก็ส่งแล้วค่ะ
หนึ่งร้อยลูกก็ส่งให้ได้เหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเหมือนชาวบ้านส่วนใหญ่เด็กเขาอยากลองชิมปกติเนี่ยคือเราส่งให้ทับพันเผือค่ะ
ค่ะ ใช่ เอ่อสามารถโทรสั่งได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นทางวันเราจะบอกว่าวันนี้เราจะไปเส้นทางไหน
ครับ
เราก็จะนำไปส่งในเส้นทางนั้นก็คือจัดเวรสลับวันนะคะ
อ๋อ อืมก็คือนัดรับ
หรือว่าจะนัดรับค่ะใช่หรือจะมา
อืม
อืม
รับที่ร้านก็ได้ค่ะ
แวะให้ได้
อืม
ได้ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไปไกลขนาดนี้ทำท่านไหมครับ
ใช่เลย
ก็ทันบ้างไม่ทันบ้าง
ก็ถ้าช่วงไหนที่
ออเดอร์
ต้องการผลิตมาก็เอา
ก็จะถ้าออเดอร์เยอะก็คือจะขอกำลังจากพีๆในชุมชน
จาง
อ๋อให้มาช่วยกันทำใช่
มาช่วยค่ะ
อย่างอย่าง
ไหมคะ
ใช่
มากสุดในการที่จะส่งไปเหมือนต่างจังหวัดมีไปอยุธยาใช่ไหมครับไปกรุงเทพเนี่ยเขาสั่งมากๆนี่แบบมากสุดในประมาณเท่าไหร่
ค่ะ ก็เป็นพันลูกอะค่ะต่อวันก็
โอ้ เราต้องใช้ระยะเวลาในการผลิตในกี่วันคะแม่
แม่ต้องรับออเดอร์ล่วงหน้าไว้ก่อน
อ๋อ
ใช่ค่ะต้องผลิตไว้ล่วงหน้าแล้วก็เราฟรีซไว้
สมมุติเหตุการณ์หนึ่ง
อืม
<laughs> ว่า มีออเดอร์เข้ามาเนี่ยสักห้าร้อยลูกหรือว่าเกือบเกือบพันลูกเนี่ยเราต้องเติมเงินป่าใดเราก็ต้องทำกี่ชั่วโมงครับแม่
ใช่ค่ะ
แต่ละครั้งจากขั้นตอนจากทำแปลงจนถึงออกมาเป็นลูกนี้ แต่ละทั้งแปลงนะก็ใช้เวลาถึงอย่างไม่เหี่ยวสี่ห้าชั่วโมง
ค่ะ
อืม
สี่ถึงห้าชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหว่าอีออกมาเป็นน้วยหนึ่งนะ
ค่ะ
อือหือ
อืม นี่นะถือว่าคุ้มค่านะคือต้องให้กับความทุ่มเทเขานะก็ต้องตื่นมาทั้งทำแล้วก็ตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะได้นุ่มเปล่าออกมาสักหน่วยหนึ่งนะ ซึ่งร้อยกันนั่นนะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่พี่อาร์มค่ะเมื่อถ้าหากว่ามีคนเสิร์ฟไปแล้วก็ตั้งไว้เย็นเนี่ยค่ะถ้าหากว่าเอามาอุ่นเนี่ยต้องมีการเวฟกี่นาทีหรือว่าทำมันปือได้บ้างคะ
อ่าถ้าสมมติว่าลูกค้าจะใส่ไมโครเวฟนะคะก็เอาน้ำลูบบนผิวขนมให้ชุ่มๆเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็เวฟไฟกลางสักสองนาทีก็ทานได้เลยแต่หากว่าไม่มีไมโครเวฟก็คือสามารถวางบนหม้อหุงข้าวก็ได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะวางเหมือนกับว่าข้าวกำลังเดือดถึงเราก็วางลงไปประมาณสิบนาทีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันก็มีไอจากข้าว
อืม
ใช่ค่ะใช่
ขึ้นมาก็เลยทำให้มันมีความนุ่มเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อืมนี่เป็นสูตรเป็นเคล็ดนะคะเมื่อหลัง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 หนึ่งนี่ก็เหมือนกันหลังซึ่งบ้านเราเรียกหลังซึ่ง
หลังซึ้ง
ซึ่ง
อืมซึ่งนะอืม
ซึ้ง
ค่ะ
นี่นะคะก็คือสาขาว่าบ้านใครมีก็คือเซฟในซึ่งนี่ปะนี
นึ่งได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้ากรณีที่ว่าเป็นน้ำแข็งอยู่นะพอออกจากฟรีซใช่ไหม
มาถึงตอน
ค่ะ
ครับ
ต้องให้ละลายน้ำแข็งก่อน
อ๋อปล่อยให้
ครับ
แล้วค่อยนึ่งค่ะ
มันละลายน้ำแข็งก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยนึ่ง
แล้วค่อยมานึ่ง
ค่ะ
อืมพอถ้าหากว่าเอาไปนึ่งทำน้ำแข็งเลยละแม่
มันจะ
รสชาติ
มันจะดานนะ
อ๋อ
มันจะกินแบบ
แข็งแข็ง
เหนื่อยค่ะใช่
ค่ะ
อืมนี่นะคะเป็นเคล็ดลับนะคะว่าเพื่อใครซื้อไปก็ทำตามเทเมเอสแล้วก็พีอาร์มบอกนะคะโอ้โหหันไปเลยเวลาของเราเคอีเมทเลวาวเก้านะคะอืมตอนนี้เนี่ยเราพีอาร์มค่ะวางการตลาดไว้พันผือบางค่ะเผื่อจะได้ให้พื้นที่อื่นๆเนี่ยเขาได้ลองชิมซาลาเปาของเราอะค่ะ
ใช่
อ่าตอนนี้ก็จะมีช่องทางการจำหน่ายนะคะผ่าน Facebook แล้วก็ ไอ จี ค่ะเป็นเพจร้านชื่อ
ค่ะ
ซาลาเปาโบราณค่ะ
อ
ครับ
ื
มา
ม
ก็ติดต่อมาได้เลย
ถึงวันนี้ มาถึงวันนี้นะพี่อาร์มรู้สึกเป็นผือมั้งครับที่ได้มีโอกาสในการสืบทอดเรียกว่าสูตรความอร่อยขนาดนี้ครับมาถึงห้าสิบปีแล้ว
ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ว่าครอบครัวเราสามารถเอ่อผลิตสินค้าออกมาได้แล้วก็มีกระแสตอบรับดีขนาดนี้อะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะมีลูกค้าฐานลูกค้าประจำอยู่หลายจังหวัดนะคะ
อืม อืมสุดท้ายค่ะก็เลยอยากจะให้แม่เนี่ยได้เล่นถึงความโดดเด่นของเอ่อซาลาเปาของเราอาหารของเราแล้วก็รวมถึงเชิญชวนสักคิดสั้นๆค่ะ
ค่ะ บอกแม่จะบอกว่าการติดสินค้าแต่ละตัวมั่นใจได้เพราะว่าไอ้ที่ว่าจับกินแล้วว่ามันจะมีวัตถุเจือปนที่ว่าลูกค้าไม่ต้องการนั้น
อืม
คือไอ้อันให้หวงเลย
ครับ
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีค่ะ แล้วก็ทุกอย่างจะคัดสรรขั้นตอนโดยตัวเองโดยการตั้งแต่ทำของดิบจนถึงขั้นสุกนะ
ค่ะ
ครับ
จะดูแลตัวตัวเองหมดเลยค่ะ
นี
ทำทุกอย่างด้วย
่
ค่ะ
มาตรฐานและก็ทำทุกอย่างด้วยใจนะครับและ
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือซาลาเปาสูตรโบราณของสะเดานะครับอยากให้มาลองชิมที่อยู่อยู่บนหน้าจอแล้วนะครับ
ใช่ค่ะโทรไปได้เลยนะคะใครสนใจเนี่ยก็โทรสั่งซื้อกันได้เลยนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เก้า ห้าหรือว่า Facebook ไอ จี ซาลาเปาโบราณลูกใหญ่ไข่แดงนะคะไปสั่งซื้อกันได้นะคะ